นี่ครับหมกไก่แบบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราชิม ข้าวหมกไก่บังคลาเทศครับนี่ครับ นี่ครับเขาก็จะขนปูนมาทางเรือนะครับแล้วก็ให้คนนะครับขนจากเรือขึ้นมาบนรถนะครับฝั่งนี้มันจะเป็นท่าเรือครับท่าเรือที่เขาเดินทางข้ามแม่น้ำกันนะครับ ก็ค่าเรือข้ามฟากนะครับก็คนละ10 ธากานะครับที่จะข้ามฟากไปทางด้านนู้นนะครับก็ถือว่าถูกมากครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาออกมากินข้าวข้างนอกกันนะครับวันนี้เราจะมากินข้าวหมกไก่นะครับที่นี่มันก็จะมีข้าวหลายประเภทนะครับที่เป็นข้าวหมกไก่ข้าวนี้จะผสมข้าวหมกไก่ครับ อันนี้จะเอาไว้ผสมกับเนื้อข้าวหมกเนื้อ and this one คิชูรี่อันนี้จะเป็นคิชูรี่ครับคล้ายๆข้าวหมกบ้านเราครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองชิมไอ้นี้ดีกว่าคิชูรี่ นี่ครับวิธีการทำของเขา ครับ เตรียมข้าวครับใส่จาน ครับข้าวหมกก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะเอา หมกไก่ไว้ข้างในครับ นี่ครับหมกไก่แบบนี้ครับ นี่ครับข้าวหมกไก่ของบังคลาเทศนะครับครับก็จะมีไก่ครับ ไก่หมกอยู่ข้างใน อย่างเงี้ยครับชิ้นหนึ่งครับแล้วก็จะมีไข่ฟองหนึ่งครับ นะครับอย่างเงี้ยสีสันก็คล้ายๆกับข้าวหมกไก่บ้านเราครับอันนี้เมนูนี้เขาจะเรียกว่า chicken khichuri นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราชิม ข้าวหมกไก่บังคลาเทศครับนะครับ คิชูรี่นะครับ ข้าวคิชูรี่จะออกแบบเผ็ดๆนะครับเหมือนคล้ายๆบ้านเราเลยครับ แต่แตกต่างตรงที่ไก่เขานะครับ ไก่เขาเหมือนจะทำแบบผสมกับแกงกะหรี่นะครับผัดแกงกะหรี่อะไรประมาณนะครับแล้วก็เอามาหมกในข้าวนะครับ ก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งครับที่คนที่มาบังคลาเทศต้องลองนะครับ เนี่ยครับข้าวหมกไก่ครับ บอยซันก็กินหมดเลย <laughs> ซัดเรียบครับเนี่ยครับ ข้าวหมกไก่ที่เรามากินวันนี้นะครับทั้งหมดก็300ทากานะครับ ก็ตกแล้วก็ประมาณ100บาทนะครับ100บาทไทยก็ตอนนี้ก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับรสชาติก็ถือว่าโอเคนะครับข้าวหมกไก่ของชาวบังคลาเทศนะครับ ตอนนี้ก็พอมีเวลาครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิถีชีวิตริมแม่น้ำทูรัตนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากร้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวิถีชีวิตริมแม่น้ำเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรานั่งริกชอไปชมริมแม่น้ำทูรัตกันนะครับ แม่น้ำทูรัตก็เป็นแม่น้ำสายหนึ่งในบังคลาเทศนะครับที่ผู้คนอาศัยอยู่ริมแม่น้ำนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าริมแม่น้ำจะมีอะไรบ้างครับ ค่าบริการครับ50ทากาครับตกเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก20บาทนะครับ ครับค่าบริการก็ถูกมากครับ20บาทเองครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน คิวรถสองแถวครับนี่ครับก็จะมารอขึ้น รถสองแถวก็จะเป็นแบบนี้ครับที่บังคลาเทศ นะครับร้านชาก็จะมีแบบนี้ครับอยู่ทั่วไปครับ ร้านขายชาครับ <coughs> ครับแถวนี้ก็จะเป็นพวกร้านชาร้านอาหารนะครับเนี่ย นะครับเขาก็จะอยู่กันแบบนี้ครับ โอ้นี่ขายผักครับ <laughs> บริการถึงที่ครับ นี่ร้านอาหารกับร้านผักนี่อยู่ใกล้กันเลยครับ นะครับก็มาถึงแม่น้ำทูรัตแล้วนะครับเนี่ยครับก็จะมีพวกเรือสินค้านะครับ นี่ก็จะเป็นเรือขนปูนครับ นี่ครับเขาก็กำลังขนปูนกันอยู่ครับ นะครับก็จะมีคนชาวบังกลาเทศนะครับ เขาก็มารับจ้างนะครับขนแบกปูนครับ นะครับแบกปูนขึ้นรถอะไรเงี้ยครับ นะครับเขาก็จะขนปูนมาทางเรือนะครับ แล้วก็ให้คนนะครับขน จากเรือขึ้นมาบนรถนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับของบังคลาเทศนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับ นี่ครับชาวบังคลาเทศครับเขาก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะครับรับจ้างแบกปูน ปั่นสามล้ออะไรเงี้ยนี่ครับก็ทำงานหนักครับเพื่อครอบครัวครับชาวบังคลาเทศครับก็ชีวิตเขาเลือกเกิดไม่ได้ครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับชีวิตเขาเนี่ยลำบากกว่าที่ไทยเยอะครับ นี่ครับปูนลูกหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เบาๆครับ น้ำหนัก 50-60 กิโลนะครับแบกโอ้โหทั้งวันนี้ถ้าเป็นเราคงไม่ไหวครับ นี่ครับก่อนจะแบกขึ้นรถได้นะโอ้โหระยะทางไกลเหมือนกันครับเนี่ย ครับเรือสินค้าที่นี่ก็ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นพวกขนปูนนะครับแล้วก็จะมีเรืออีกประเภทหนึ่งก็คือเรือขนทรายนะครับคล้ายๆบ้านเราแต่ตรงนี้มันจะเป็นท่าเรือที่เขาขนปูนนะครับมาส่งครับนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับริมแม่น้ำทูรักนะครับ คนงานครับทำงานเหนื่อยๆมานะครับเขาก็นี่ครับมีร้านมะม่วงครับอยู่ตรงนี้พอดี นะครับ มีร้านขายมะม่วงครับก็กินรองท้องครับ ระหว่างพักนะครับเนี่ย นะครับก็ทานมะม่วงรองท้องครับร้านนี้ ก็สู้ชีวิตกันจริงๆครับ ถ้าร้านข้าวนี้ต้องขึ้นไปอีกด้านนึงครับแต่ว่าตรงนี้เป็น ร้านมะม่วงครับ ก็ที่ขาดไม่ได้ครับตรงนี้คือร้านชานะครับเนี่ย ครับบางคนก็ขึ้นมาทานชาครับเนี่ยครับ ทานขนมปังทานชากัน ครับเพื่อเติมแรงนะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายไปทำงานต่อนะครับเนี่ย ครับชาวบังคลาเทศก็อาศัยแบบนี้ครับอยู่ ริมแม่น้ำนะครับ นี่ครับฝั่งนี้มันจะเป็น ท่าเรือครับท่าเรือที่เขาเดินทางข้ามแม่น้ำกันนะครับ ครับผู้คนก็ พลุกพล่านครับตอนนี้ ก็เพื่อจะเดินทาง ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน จุดขายตั๋วครับ นี่ครับเขาก็จะขายตั๋วกันแบบนี้ครับ นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่าเรือครับเนี่ย เรือที่นี่ ที่เห็นตอนนี้คือเรือข้ามฟากเนี่ยจะไม่ใช้เครื่องยนต์ครับเขาจะใช้ พายอย่างเดียวครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเรือพายอย่างเดียวครับตรงนี้ นี่ครับ ก็มีอาชีพแปลกๆนะครับที่บังคลาเทศที่ไทยคงจะไม่มีครับอาชีพนี้ น่าจะหายากครับที่ไทย แต่ที่นี่มีครับพายเรือข้ามฟากครับ
মানে জিজ্ঞেস করলে এন থেকে ওই পারে যেতে কত লাগে?
ก็ค่าเรือข้ามฟากนะครับก็คนละ10 ธากานะครับที่จะข้ามฟากไปทางด้านนู้นนะครับก็ถือว่าถูกมากครับ ที่นี่เหมือนคล้ายๆตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบสัมปทานนะครับ ก็คือมีท่าเรือเก็บเงิน แล้วก็ จ้างคนฝีพายนะครับพายเรือพาคนข้ามไปแต่ละวันนะครับ ค่าคนพายนะครับแต่ละวันเนี่ยตกวันละประมาณ750 ธากานะครับค่าแรงที่นี่ถือว่าถูกมากครับแต่ละวันเนี่ยก็จะมีคนข้ามไปข้ามมาเนี่ยเยอะพอสมควรเลยครับ โอเคครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ
গেলে উঠেন ভাই, গেলে যান, যান, সমস্যা নেই, যান।
ก็เนี่ยนะครับ ก็เป็นชุมชนนะครับฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนะครับเนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุมชนนะครับ นะครับก็ชุมชนที่เขาอยู่อาศัยกันริมแม่น้ำนะครับ วันนี้เวลาเราน้อยนะครับ <laughs> เราต้องเดินทางกลับกันแล้วครับ เนี่ยครับก็จะเป็นชุมชนแบบนี้ครับริมแม่น้ำครับ
বা খাওয়া দাওয়া হয়েছে নি দুপুরবেলা? হ্যাঁ ভাই, হ্যাঁ কে আপনি এই রিক্সা চালায় কি গরম লাগে যে পোশাক কিনছেন? হ্যাঁ,
ตรงนี้จะเป็น
খুলে লেলে পারতেন,
ขายไม้ไผ่ครับเนี่ย
গরম লাগতেছে না?
ยาวเลยครับไม้ไผ่เยอะมากครับ ไป
মাজার রোডের মাথায় গিয়া ভিতরে ঢুকতে পারবেন?
ওই ভিতর কলোনি।
ওই যে কোম্পানির ভিতরে, মেট্রো রেলের কোম্পানি দেখছেন?
วันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศริมแม่น้ำของ แม่น้ำทูรัตนะครับของบังคลาเทศนะครับ มันยังมีอีกเยอะครับแต่ว่าผมเนี่ยเวลาผมน้อยจริงๆครับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ